สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้เริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งค่ะ ก็บ่ทันได้เก็บนะคะพี่น้อง บักเขือก็ยังเป็นหมากอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาเก็บบักเขือม่วงไปเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะ นี่แหละพี่น้อง ก่อนที่ได้ตัด โอ้ยค่ะ ทางนี้อีกนะคะ เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวมานับกันว่าเฮาได้จักหน่วยค่ะ สรุปกัน หนีบออกเลยเด้อค่ะ หลายแฮง อันนี้เอาเหลือไว้ มันก็ยังอ่อนอยู่ เบิ่งพี่น้อง หลายแฮง ลูกน้อยๆ อันนี้เป็นพันธุ์เป็นพวงค่ะพี่น้อง เหลืออยู่สามลูก เหลืออยู่สามลูกกับลูกน้อยๆ สี่ลูก รอเบิ่ง หากเขาบ่เหี่ยวตายก็สิเก็บไว้ อันนี้เป็นมะระฟักแม้วค่ะพี่น้องค่ะ ปื๊ด มาลูกใหญ่แท้ มีลูกเดียว เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ช้ำ เอา ฉันคือคาจับกล้อง อ่ะ โอ้ย ลูกเบ้อเริ่ม โอ้ย มีลูกเดียวพี่น้องคะ เบิดปีเบิดชาติได้ลูกเดียว ลูกมะระน้อยก็กำลังมี เดี๋ยวเขาใหญ่จักหน่อย ให้ต้นไม้ ให้จนใบเขาสิไปจากเฮาพุ้นล่ะค่ะ จั่งมาเอาถิ่มเนาะ มะเขือ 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 โอ้ย นี่ พี่น้อง เห็นไหม แต่ลูกนี่สิเอาไว้นี่ซะก่อน มันสิต้องเก็บ แต่เขาก็แก่แล้วนะ นึกว่าได้ลูกเดียว เด็ดไปเลยล่ะ สองลูก มะเขืออันนี้ฉัน พุ้นลูกหนึ่ง โอ๊ย พุ้นพี่น้อง พุ้นไหน เดี๋ยวจั่งมาเอาซุป พุ้นน่ะ ลูกก็ยังดกอยู่เลยพี่น้อง โอ้ย ถ้าสิเด็ดก็เสียดายของ พุ้น โอ้ย ยังเยอะอยู่เลย ไปพี่น้อง มันก็ยังได้พอได้กินค่ะ แม่เหมียวก็สิบ่ทันได้เก็บเขาทิ้งนะคะ รอจนกว่าเขาสิต้นแห้งเหี่ยวตายเนาะ เอา ได้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง เก็บผักมื้อนี้ของเฮา